ตอนนี้ในโลก AI นะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย จากที่เคยแข่งกันว่าใครจะสร้างโมเดลได้ใหญ่ที่สุด ตอนนี้เกมกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นการสร้างโมเดลที่ฉลาดที่สุดครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้กลยุทธ์ที่ว่าเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมคะว่า จะเป็นยังไงถ้าอนาคตของ AI เนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่ขนาดอีกต่อไปแล้ว แต่ไปวัดกันที่ความฉลาดในการทำงานแทน โอ้โห นี่เป็นคำถามที่อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจเกี่ยวกับ AI ไปเลยนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า สงครามขนาดของ AI เลยก็ว่าได้ คือบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ต่างก็ทุ่มทรัพยากรกันแบบมหาศาล เพื่อสร้างโมเดลภาษาให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีก คือความเชื่อหลักๆ ในวงการตอนนี้นะครับ มันก็คือ ยิ่งใหญ่ ยิ่งดี ยิ่งโมเดลมีพารามิเตอร์เยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น แต่แน่นอนว่าพลังที่มหาศาลขนาดนี้ ก็ต้องแลกมากับการที่มันกินทรัพยากรแบบมหาศาลเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับยักษ์ใหญ่โกไลแอดในเรื่องราวของเราวันนี้เลยครับ แต่แล้วนะครับ จู่ๆก็มีผู้ท้าชิงรายใหม่ปรากฏตัวขึ้นมา NVIDIA ได้ส่ง Orchestrator-8B ลงสนามรบนี้ ซึ่งไม่ได้มาเพื่อจะแข่งเรื่องขนาดนะครับ แต่มาเพื่อเปลี่ยนกติกาของเกมนี้ทั้งหมดเลย หัวใจสำคัญของ Orchestrator 8B ก็คือการที่มันไม่ได้ทำตัวเป็นผู้เล่นที่ลงไปลุยทุกอย่างเองนะครับ แต่มันทำตัวเป็นเหมือนผู้จัดการทีม หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือเป็นวาทยกรที่คอยควบคุมวงออเคสตราของ AI อีกที มันเชี่ยวชาญเรื่องการมอบหมายงาน ให้เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดไปจัดการครับ แล้วมันทำงานยังไงนั่นเหรอครับ กระบวนการของมันฉลาดมากเลยนะ คือพอได้รับคำสั่งเข้ามาปุ๊บ มันจะวิเคราะห์แล้วก็วางแผนก่อนเลย จากนั้นมันถึงจะส่งต่องานแต่ละส่วนเนี่ยไปให้เครื่องมือที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะ แล้วสุดท้ายค่อยรวบรวมผลลัพธ์ทั้งหมดกลับมาสรุปเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด พูดง่ายๆก็คือ มันเน้นการจัดการไม่ใช่การลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว แล้วทีมผู้เชี่ยวชาญของมันเนี่ยมีใครบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันมีทั้งนักวิจัยที่พร้อมจะค้นข้อมูลจากเว็บให้ได้ทันที มีโปรแกรมเมอร์ที่รันโค้ดซับซ้อนได้สบายๆ แถมยังมีฝ่ายประสานงานที่เชื่อมต่อกับบริการข้างนอกผ่าน API ได้อีก คือทั้งหมดนี้เนี่ยพร้อมทำงานตามคำสั่งของมันตลอดเวลาเลยครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ พลังของโมเดลนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากขนาดที่ใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่มันมาจากกลยุทธ์ในการฝึกฝนที่ไม่เหมือนใครต่างหาก ที่ทำให้มันฉลาดเกินตัวไปมาก เบื้องหลังความฉลาดนี้คือเทคนิคพิเศษที่ชื่อว่า Group Relative Policy Optimization หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า GPRO นะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลย มันก็คือการสอนให้ AI ไม่ได้มองหาแค่คำตอบที่ถูกที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่ให้มองหาทางออกที่ดีที่สุด โดยการชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันไปเลยครับ คือกระบวนการชั่งน้ำหนักของมันเนี่ย มันจะพิจารณาหลายมิติมาก ๆ ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำของคำตอบ ต้นทุนที่ต้องใช้ ความเร็วในการตอบสนอง หรือแม้กระทั่งความต้องการของผู้ใช้ เพื่อหาจุดที่มันสมดุล และให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในภาพรวมออกมานั่นเอง แล้วผลลัพธ์ล่ะ เป็นยังไง พอเราเอาโมเดลขนาดเล็กที่มีกลยุทธ์สุดฉลาดตัวนี้ ไปเทียบกับพวกรุ่นใหญ่ในวงการ ผลการทดสอบก็ออกมาแล้วครับ และจะบอกว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ เลย ผลลัพธ์ที่ได้คือการล้มยักษ์ของจริงเลยครับ ในการทดสอบมาตรฐานต่างๆ Orchestrator 8B ที่ตัวเล็กกว่าเนี่ย สามารถทำคะแนนได้สูงกว่าโมเดลพื้นฐานที่ใหญ่กว่าอย่าง GPT-5 หรือแม้กระทั่ง Claude Opus 4.1 ไปได้แบบน่าทึ่งสุด ๆ แต่ที่มันพีคกว่าเรื่องคะแนนอีกนะครับ ก็คือมันทำทั้งหมดนี้ได้โดยใช้ต้นทุนแค่ประมาณ 30%เท่านั้น แถมยังทำงานเร็วกว่าถึง 2.5 เท่าเมื่อเทียบกับโมเดลยักษ์ใหญ่พวกนั้นด้วย นี่คือข้อได้เปรียบที่มหาศาลมากๆเลยนะ ทั้งในเรื่องค่าใช้จ่ายและประสบการณ์ของคนใช้งาน เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันมีความหมายว่ายังไง แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการ AI ในอนาคตไปได้ขนาดไหน มันมีคำพูดหนึ่งจากในแหล่งข้อมูลนะครับ ที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยก็คือ กลยุทธ์ที่ถูกต้องสามารถเอาชนะขนาดโมเดลที่ใหญ่โตได้ เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ และเป็นข้อความหลักของการวิเคราะห์ในวันนี้เลย แล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไง มันก็คือประตูบานใหม่ที่เปิดไปสู่อนาคตที่ AI จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็มีต้นทุนที่ถูกลงแบบมหาศาลเลย มันเป็นการเปิดโอกาสให้นักพัฒนารายย่อย สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับนี้ได้ง่ายขึ้น และมันอาจจะเปลี่ยนปรัชญาการพัฒนา AI ของทั้งวงการไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ และข่าวดีที่สุดเลยก็คือ NVIDIA เขาไม่ได้เก็บเทคโนโลยีนี้ไว้คนเดียวนะครับ แต่ได้เปิดให้ทุกคนสามารถเข้าไปใช้งานได้เลยบนแพลตฟอร์ม Hugging Face ซึ่งนี่ก็คือการเปิดประตูให้นักพัฒนาจากทั่วโลก ได้เอาไปศึกษา เอาไปต่อยอด แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ร่วมกันนั่นเอง ทั้งหมดนี้จึงนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ครับว่า การมาถึงของ Orchestrator 8B เนี่ย มันเป็นสัญญาณหรือเปล่า ว่าสงคราม AI กำลังจะเปลี่ยนจากการวัดกันที่พละกำลัง ไปสู่การวัดกันที่มันสมองอย่างเต็มตัวแล้ว นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ